โอเค มา วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง การบวก ระยะเวลานะครับ
เขาจะติดต่อ
การบวกระยะเวลานะ
ตอนนี้ลูกเขาไม่
เดี๋ยวเราจะต้องเรียนครบเลยนะครับ บวกลบคูณหารระยะเวลานะครับ แต่วันนี้เราจะเรียนการบวกกันก่อนนะ อ่ะ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างแล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยนะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณครูมี แปดชั่วโมง สามสิบนาที บวกกับ สี่สิบห้านาที เออ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่ แบบนี้นะ วิธีการบวก ระยะเวลานะครับ เราจะ เขียนหน่วยหลักกับหน่วยย่อยของเวลาที่โจทย์ถามก่อน ซึ่งข้อนี้หน่วยหลักก็คือชั่วโมงถูกไหม เราจะเขียนชั่วโมงนะครับ อ่ะ วิธีทำแล้วกันนะ วิธีทำ บรรทัดแรกเราจะเขียน แยกหน่วยออกมาก่อน หน่วยเราจะเขียนไว้ด้านบนนะครับ ชั่วโมงกับนาทีแบบนี้ โอเคไหม ถ้าเป็น เรื่องอื่นอย่างเช่นปีกับเดือน เราก็จะเขียนเป็นปีกับเดือนแทนนะครับ แต่ว่าข้อนี้เขาอยากรู้เรื่องชั่วโมงกับนาทีนะ เราจะเขียนหน่วยไว้ข้างบนก่อนนะครับ ชั่วโมงกับนาทีนะ โอเค ต่อไปเราก็จะเอาเลขมาเติมนะครับ ก่อนที่จะบวกกัน ข้อนี้ ตัวตั้งคือ แปด ชั่วโมง แล้วก็เอา แปด ใส่ แล้วก็ สามสิบ นาทีก็ใส่ สามสิบ ตรงนาที โอเคไหม แล้วก็บวก เครื่องหมายบวกนะครับ เหมือนเราตั้งธรรมดา ตัวบวกคือ สี่สิบห้า นาทีนะ ชั่วโมงไม่มีก็ เป็น ศูนย์ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ทันไหม ตรงนี้ ไม่งงนะครับ เสร็จแล้วเราเวลาเราบวกนะครับ เราก็บวก นาที ให้เสร็จนะ แล้วก็บวกชั่วโมงแยกกันนะครับ เหมือนเราทำบวกสองรอบนะ เราบวกนาทีก่อนนะครับ โอ้ยเส้น ปึ๊บ อ่ะ เปิดไมค์มาตอบคุณครูหน่อยนะครับ ศูนย์บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ นี่เราบวกนาทีก่อน
เท่ากับศูนย์บวกห้าเท่ากับหกครับ
ห้านะครับ แล้วก็สามบวกสี่
เท่ากับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็เสร็จแล้วของนาทีนะ เราไม่ต้องไปรวมกับชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็บวกชั่วโมง แปดบวกศูนย์เป็น
ถ้ามันซื้อมาแล้วมึงไม่ถูกใจมันก็ด่ามันดิ
แปดบวกศูนย์
ศูนย์ค่ะ
เออบวกบวกลบ
มึงก็ด่ามัน
แปดค่ะ
แปดบวกศูนย์ เออ แปดครับ
ไปด่ามันไม่เกี่ยวมันลงไปซื้อ
ทีนี้ เราได้แล้วว่า แปดชั่วโมง เจ็ดสิบห้านาทีเห็นไหม แต่ว่าเรารู้ว่าหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีครับ จำได้เปล่า
หกสิบนาที
หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะ เจ็ดสิบห้านาทีนี้ ถ้าเราเอาออกไปหกสิบนาทีถูกไหม จะเหลือกี่นาทีลูก
สิบห้านาที
สิบห้าครับ
อ่ามันก็จะเหลือสิบห้าถูกไหม แล้วหกสิบที่เราออกไปมันจะมาเพิ่มจากแปดชั่วโมงเป็นกี่ชั่วโมงลูก
เก้าครับ
เก้าชั่วโมง
เก้าชั่วโมง
เออ ทันไหม ตรงนี้สงสัยไหมว่ามันเปลี่ยนมาได้ยังไง แปดกลายเป็นเก้าได้ยังไง เจ็ดสิบห้ากลายเป็นสิบห้าได้ยังไง ทันอยู่ไหมครับ เออ มันคือการเอาเศษของนาทีถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะครับ เราก็เลยหักออกตรงนี้มาเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง ตรงนี้ก็เลยหายไปหกสิบนาที โอเคไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเก้าชั่วโมง <coughs> สิบห้านาที แบบนี้การบวกเวลาจะเป็นประมาณนี้ สงสัยตรงไหนมั่งถามได้เลยนะครับ ใครงงตรงไหนถามเลยนะ อ่า ต่อไปลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ตัวอย่างที่สองนะครับ เอาเป็นเรื่องปีกับเดือนบ้างแล้วกัน ถ้าครูมีสองปีหกเดือน บวกกับสิบเอ็ดเดือน อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่นะ ข้อนี้นะครับ เหมือนเดิมวิธีทำ หน่วย หน่วยหลักกับหน่วยรองข้อนี้เป็นเรื่องอะไรลูก ข้อที่แล้วเป็นชั่วโมงกับนาที ข้อนี้เป็นอะไร
กับเดือน
อ่า เป็นปีกับเดือนนะครับ เราก็ต้องเขียนปีไว้ข้างบน แล้วก็เดือนไว้ข้างบนนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เติมสองปีถูกไหม ก็ใส่สองตรงปี แล้วก็ใส่หกตรงเดือนนะครับ ตามโจทย์เลยนะ แล้วก็บวก ตัวบวกไม่มีปีก็เป็นศูนย์ปี แล้วก็สิบเอ็ดเดือน โอเคนะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมบวกแยกกันนะครับ เอาเดือนบวกกันก่อนนะ แล้วก็ปีบวกกันนะครับ เดือนบวกกันได้เท่าไหร่หรอหกบวกสิบเอ็ด ได้กี่เดือนครับ
เจ็ดครับ
สิบเจ็ด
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 นะ โอเค แล้วก็ต่อไปปีสองบวกศูนย์
ได้สองครับ
ได้สองเหมือนเดิมนะครับ
ได้สองค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเดือนมันเกินปีไปแล้วถูกไหม เพราะว่าหนึ่งปีมีกี่เดือน หนึ่งปีมีกี่เดือนลูก
มีสิบสอง
สองค่ะ
อ่า หนึ่งปีมีสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดนี้เราเอาออกไปสิบสองเหลือเท่าไหร่ครับ เอาออกไปปีหนึ่ง
เหลือห้าค่ะ
อ่า ก็จะเหลือห้านะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเหลือห้าเดือน แล้วมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้สองกลายเป็นกี่ปี
อืม
เป็นสามค่ะ
เออกลายเป็นสามปีนะครับ เออ พอเราเอามาแล้วสิบสองเดือน เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะตอบ ได้เป็นสาม
สามปีห้าเดือน
ปีห้าเดือน โอเค เก่งมาก ใครสงสัยถามได้เลยนะ บางที งงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูให้เวลาเราทำเองหนึ่งข้อ แล้วเดี๋ยวก็จะให้การบ้านละนะครับ อึ๊บ ตัวอย่างสามนะ เอาเป็นเรื่องเวลาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้า สิบชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบนาที เอา บวกกับ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบหกนาที อ่ะ ลองทำข้อนี้ดูลูก แล้วเดี๋ยวมาเฉลยมาทำพร้อมกันนะครับ สิบชั่วโมงยี่สิบนาที บวกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ให้เวลาทำ ครับ เสร็จแล้วบอกครูนะ
เขากำลังเขียนอยู่ ได้ดีแล้วเนี่ย
เขา
ใครเสร็จแล้วบอกครูนะครับ เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่า มีคนเสร็จแล้วบ้างนะครับ ใครยังไม่เสร็จค่อยๆทำไปได้นะ ครูขึ้นหัวไว้รอเลย ข้อนี้เป็นเรื่องชั่วโมงกับนาทีเนาะ ชั่วโมง แล้วก็นาทีนะครับ เออ เหยียบข้างบนหน่อยละกัน ที่จะได้เยอะขึ้น ที่ไม่พอ ปึ๊บ อ่า จะได้มีที่เยอะขึ้นนิดนึง คนอื่นเสร็จหรือยังเอ่ย ใครเสร็จแล้วบ้าง เลโอเสร็จยังลูก อ่ะ อยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล อ่ะมาไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับจะได้ให้การบ้านนะ มา ข้อนี้เป็นเรื่องชั่วโมงกับนาทีเนาะเราก็เติมตามปกตินะครับเอาตัวตั้งมาเติมก่อนสิบชั่วโมง กับยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็บวกกับ ตัวบวกก็คือหนึ่งชั่วโมง กับสี่สิบหกนาทีนะ โอเคแล้วเราก็เหมือนเดิมบวกแยกกันนะครับนาทีบวกกันชั่วโมงบวกกันนะ อ่ะเอานาทีบวกกันก่อนนะครับ ศูนย์บวกหกได้เท่าไหร่
หกค่ะ
หกครับ
ครับ
หกนะครับแล้วก็สองบวกสี่
หกค่ะ
หกเหมือนกันนะครับ
หก
ครับ
นาทีบวกเสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อนต่อไปชั่วโมงสิบบวกหนึ่งไปเลยเป็นเท่าไหร่สิบบวกหนึ่ง
เอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะครับ
เอ็ด
โอเคทีนี้เราได้แล้วว่าได้สิบเอ็ดชั่วโมงหกสิบหกนาทีถูกไหมแต่ว่า หกสิบหกนาทีมันเกินชั่วโมงไปแล้วถูกไหม เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาที
หกสิบ
หกสิบ
อ่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงออกมาหกสิบนาทีจะเหลือกี่นาทีลูกจากหกสิบหก
หกนาที
เหลือหกนาทีนะครับเออแล้วเราก็จะได้เพิ่มมาเป็นกี่ชั่วโมงลูกจากสิบเอ็ดเป็น
หกนาที
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองโอเคนี่เสร็จแล้วเก่งมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ คำตอบก็คือครูตอบไม่พอ
สิบสองชั่วโมงหก
ครูย้ายมาตรงนี้นะ เป็นสิบสอง ชั่วโมง เหลือก็เหลืออีกหกนาทีโอเคถูกต้องไหมคนที่ทำแล้ว ตอบแบบนี้ไหมลูก
ถูกค่ะ
โอเคครับใคร ที่ ยังไม่ได้ทำก็ทำตามตามนี้เลยนะ โอเค สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราจะบวกระยะเวลานะครับเราต้องเขียนหน่วยของมันไว้ด้านบนก่อนนะเพื่อจะแยกกันบวกนะครับตามแต่แต่ข้อนะข้อนี้เป็นชั่วโมงนาทีก็เขียนชั่วโมงนาทีถ้าเป็นปีเรื่องปีกับเดือนก็เป็นปีกับเดือนนะครับแล้วแต่ข้อนะ ถ้าเป็นเรื่องนาทีวินาทีก็ตามนั้นเลยตามข้อนะครับเสร็จแล้วก็บวกแยกกัน บวกหน่วยย่อยก่อนแล้วก็บวกหน่วยหลักนะครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่าหน่วยย่อย มันเกินหน่วยหลักไปแล้วนะอย่างเช่นข้อนี้เจ็ดสิบห้านาทีเนี่ยมันเกินชั่วโมงไปแล้วนะครับเราก็ทำการหักออกไปหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปเติมให้ชั่วโมงนะครับแค่นั้นเอง เรื่องปีกับเดือนก็เหมือนกันถ้ามันเกินปีไปแล้วเราก็หักออกไปปีหนึ่งจากเดือนก็คือสิบสองเดือนไปเพิ่มให้ปีแค่นั้นเองเพื่อให้มันสวยงามนะครับมีใครสงสัยตรงไหนไหมก่อนจะให้การบ้าน ถามได้นะ ไม่มีนะครับเดี๋ยวครูขยับจะได้มีที่เขียนการบ้าน สักครู่นะ บวก ขยับขึ้นนิดนึง โอเค การบ้านครูไว้ซ้ายล่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้จะได้เด่นๆ นี่ อ่ะ การบ้านนะ ครูให้แสดงวิธีทำด้วยนะครับ เหมือนตัวอย่างเลยนะ ข้อหนึ่ง เอาเป็น สิบสอง ปี เจ็ด เดือน บวกกับ สาม ปี เก้า เดือน แล้วก็ข้อสอง อืม ข้อสองเอาเป็น ครูหาโจทย์ก่อนนะครับ ข้อสองเอาเป็น ห้า นาที สิบห้า วินาที บวกกับ สาม นาที ห้าสิบสอง วินาที โอเค การบ้านสองข้อนะ อ่ะ ให้เวลาจดสักพักหนึ่งนะครับ หรือใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะ จอนี้มีครบเลย ครบทั้งสามตัวอย่างแล้วก็มีการบ้านด้วยนะครับ ให้เวลาจดการบ้านไว้ก่อน เวลาทำก็แสดงที่ทำให้คุณครูดูด้วยนะ ว่าเราตั้งถูกไหมนะครับ ครูจะได้ดูนะครับ ทำในสมุดนะ วันนี้ โอเคนะครับ ให้เวลาจดสัก สามนาทีแล้วกัน สองข้อเองนะครับ จดการบ้านไว้ก่อนแล้วค่อยนั่งทำ สิบสอง ปีเจ็ดเดือนบวกสามปีเก้าเดือน แล้วก็ห้านาทีสิบห้าวินาทีบวกสามนาทีห้าสิบสองวินาทีครับผม เสร็จยังครับ จดการบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นจดเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ถ้าใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ใครที่มาช้านะ แบบว่ามาทีหลังแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวดูคลิปเอาได้นะครับ มา stop share แล้วก็หยุดบันทึก